Bà đi màu cơm phát này ờ. Uh. ok nói thưa, uh, bác nó thưa ba cơ hay u rồi mình đi nó hàng thì nó hàng phong thầy phân pháp và hay nó มาดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะวันนี้บล็อกคิงมาเอ,าอ่ะเครื่องฟาก์เนาะเครื่องฟาก,าก์แจ็กอ่ะพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะคุณฟ้ากมาเครื่องฟ้ากมาให้อุจิ่งเนาะอ่าเป็นฟากมาทางคนทรงเรวนเนาะเฟสเนาะอ่าวันนี้บล็อกคิงก็เลยมาเอาตามที่คนฟากมาเนาะซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเราไปเบื้องไปชมดูกันทุกคนเนาะโอเค

ซื้ออาไรในใจส่องุ้นเนาะอยู่ไทยเนาะในใจเรามันมี้ไปใจตื้อเนาะเขเยนค้าข้ามนาดป่ะโอ้แสดงว่าเขาเขึ้นตรงดนใจตื้เนี่ยเนาะถึงกี่ไร่ละกสิบบาทอะหกสิบคกสิบ เนาะคือว่าอ้าเพื่อให้อุจิวตรงนี้เนาะทางที่เราทางชาวไทยเพิ่นฟ้า่าให้เนาะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะที่เออ่ให้เข้าใจตรงนี้เนาะในการฟ้าเครื่องมาไทยชาวไทยทั้นเราเมนอยูทางต้นทางคุณเนาะฟ้ามาก็ได้เสียไปอทางต้นทางเนาะมาดูาเราก็ได้เศสเติ่มเนาะ มาฟ้างนี่อย60บาทคือรูปแฟ้เซียดของกรีฟน์เนาะคันวันนี้ก็เคลิ่งกันใตามาทับเครื่องให้อุธีอีกแล้วเนาะนี่เนาะน่นนนนะโอเค ได้เด้อโอเคเนาะคือว่าได้รับเครื่องมาเทียมหอยแล้วเนาะอ่าเพราะว่าเเพิ่งจะไปรับเครื่องตามที FC ฟักมาเนาะเป็นผู้ที่ฟักมาล้แม่นอ่าทางสาวโตเบิง อ,อ,อัออน,นอาสุดไฮปรยบดระมัดหนอลบ้านนี้เนาะโอเคเนาะสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมันสุขสุขคนเนาะ คือว่าบล็คิงก็ได้ไปฮับเอ่อเนาะคลองฟ้าแจังฟังไทยทุกคนอ่าเป็นคลองฟ้าแจังฟังไทยมีคุณฟ้าก่าเครื่องไม้อูจิวเนาะโอเครอยักอธิบายเพิ่มเติมตืมนอเพราะว่าอันนี้กับบลบล็ไม่นักเนาะจัะยักให้เข้าใจเนาะเพราะว่าการฟ้กเครื่องมาฟังอ่าดูฟังไทยฟังว่าลาวสิเนาะอ่าดูต้นทางนี่ผู้ที่ฟักมาเนาะก็คืออ่าผู้ใจบุญฟักเครื่องไม้อุจิ้วฮะเนาะเพื่อไงเงินอยู่ต้นทางหมดแล้วเนาะ ฝรั่งที่บอคกิ้งอ่ไปไปฮับเครื่องอีกขันเราแมนจะได้เสียเพิ่มเนาะสันบอคกิ้งกับโบ๊บโบ๊บโบ๊บอย่างเราบอคกิ้งกับจ่ายไปเพิ่มแล้วเนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบอคกิ้งได้จ่ายเพิ่มให้เป็นร้อยหกสิบบาทเนาะโอเคมันจะเป็นลวงกลับเนาะเพราะปีนกองเนาะกับบอคกิ้งยักษ์แบบนี้เนาะประมาณเบิ้งบอคกิ้งจะมีซ่องเคทตอนนี้เนาะมีซ่องเคทหืออูจิ้วเนาะร่างชัก จับ้านอุจิวไปห้าครอบครัวอี al, กทีมครอบครัวหนึ่งท่านแม็นครอบครัวอยู่บ้านห้วยห้วยห้วยอะห้อยเช็คขังเนาะทางจับ้านอุจิวไปประมาณมุ้งสิบหลักเนาะสิบกว่า,าหลักเนาะเราบล็อกคิงจะจะลรอท่านไปช่วยสร้างเขตของแข่นนาะเพราะว่าอะรเนี่ยข่า,ามันไก่จับบอนบลอคิงไปเนาะอ่าสลอบลอคิงจีบอกเราพี่บอกเราน้องนะนะท่เนาะถ้าหาว่าพี่น้องท่านใดเพราะว่าจะเป็น เอฟซีอยู่ฝั่งไทยฝั่งเราหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ดีเนาะครับว่าชซอย,อยอเคที่อยู่บ้าน,นเพราะัส้นเข่าเนาะคื่อนจะเป็นแม่เลี้ยงลูกที่คนเนาะ,ะนางนางให้เนาะนางให้อายุสักสิบปีเราเป็นบาหมู่หรือว่าบาหลุมซักอะไรเนาะเพ้่ลตายจจักเลี้ยงลูกที่คนเนาะบาคิงกำลังเปิดฮับบริจาคใ่ตอนนี้เนาะ อาจจะไปซอยครอบครัวเราเพราะว่าไปเห็นสภาพตัวจริงมันเป็นตาน่าสงสารนไล่เพราะว่าผู้เดียวเลี้ยงลูกชีคนเนาะเราวเราก็เป็นคนเป็นบาร์มู่หรือเป็นบารหลุมซักเรื่องชักทิศปัวงป่วงย้อนเราเรื่องสติสตังหรือว่าเราไปบโบ๊บ๊ะยักษ์ชุะกอบ์ฟนึ่ยักษ์ยักษ์ยักษ์เต็มดีหนุ่มสาวกันเนาะดูว่าคนแบบอ่ายักษ์เป็นยักษ์เสียอันื้อหนาะคนบ๊เต็มร้อยกว่าสั่นซะเนาะ คันกะบ่งเราบุญพี่น้องหากว่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็แล้วซอยย่งนั้ก็สามารถติดต่อหาบ่าวคิได้บ่าวคิงจะไปซอยเขาเจ้าเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจะอยู่ทางไกลซเเนาะึว่านเราเราบ่มีโทรศัพท์ส่วนมานี่จะบ่มีนบ่มีโทรศัพท์เราอ่าจะบ่มีบัญชีที่เป็นส่วนตัวของเราเราจะบ่มีเนาะคันกะบ่าวคิก็ขอสิแจงอนี้เลยเนาะกําลังเปิดเปิทําบริจาคอยู่เนอะ โอเคกระซันก okay. anyway, ัะซ like like ี่ข้อจบคลิปสั้นๆไปเพียงแถวนี้เนาะมีก็ไปฮับเครื่องฟาร์กจับอ่อพี่น้องห้องไทยเนาะเอากระซี่เอาไปช่วยในเวลาที่ได้ช่วยส่้างเคปองพันเนาะข้อเวลาได้นิดหนึ่งเนาะเนาะตป้งกระซีไปลองได้ยังมาของสเปดแก่ดตงกล่าวเพื่ฟาร์กยังหมายบูชิวแดงเนาะอ่าหวังว่าจะบ่มีเครื่องบูชเครื่องนอาเนาะสำหรับเนี้เราคิ้กระซี่ข้อจุดคีบสั้นๆไปเพียงแถวนี้เนาะ ฝากติดตามกันในคลิปต่อไปนะสหรับวันนี้สวัสดี